สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์รัสเซียยูเครนกันแบบเน้นๆเลยนะคะ โดยเราจะใช้รายงานล่าสุดจาก Institute for the Study of War หรือ ISW ประจำวันที่ 6 มกราคม 2026 เป็นเหมือนแผนที่นำทางของเราค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คือการถอดรหัสข้อมูลในรายงานฉบับนี้ เพื่อจะดูว่านอกเหนือจากข่าวที่เราเห็นกันทุกวันแล้ว มันมีอะไรซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัดบ้าง ทั้งเรื่องการโจมตีระยะไกล เกมการเมืองระหว่างประเทศ ไปจนถึงสถานการณ์จริง ๆ ในสนามรบเลยค่ะ
ใช่ครับ รายงานฉบับนี้ให้ภาพที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นตามหน้าสื่อเยอะเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการรบในแนวหน้าอย่างเดียว แต่ยังเผยให้เห็นสงครามในมิติอื่น ๆ ที่กำลังดำเนินไปพร้อม ๆ กันด้วย ทั้งสงครามในเงามืดที่เกิดขึ้นไกลจากยูเครน แล้วก็ การปรับเปลี่ยนยุทธวิธีที่น่าสนใจมาก ๆ ของทั้งสองฝ่ายเลยครับ ซึ่งมาสะท้อนภาพของความขัดแย้งที่กำลังวิวัฒนาการอยู่ตลอดเวลา
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เปิดประเด็นแรกมาก็ร้อนแรงเลยนะคะ ในช่วงคืนวันที่ 5 ถึง 6 มกราคมที่ผ่านมา ยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีระยะไกล เข้าไปในดินแดนรัสเซียอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เป้าหมายน่าสนใจมากค่ะ ในรายงานระบุถึงคลังสรรพาวุธที่ 100 ของรัสเซีย ใกล้เมืองเนยาแคว้นคอสโรมา กับคลังน้ำมันเกอร์คอนพลัสในแคว้นลิเปตสค์ แต่มีเรื่องที่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งค่ะ การโจมตีแบบนี้มันดูเสี่ยงมากเลยนะคะ บินลึกเข้าไปในประเทศเขาเลย มันคุ้มค่าหรือคะ เป้าหมายจริง ๆ ของยูเครนคือแค่ทำลายคลังน้ำมัน หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจของยุทธศาสตร์ยูเครนในตอนนี้เลย มันไม่ใช่แค่การทำลายเป้าหมายทางกายภาพ แต่เป็นการโจมตีที่หวังผลหลายชั้นมาก อย่างแรกเลยคือเรื่องโลจิสติกโดยตรง คลังสรรพาวุธที่เนยาเนียเนี่ยเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงหน่วยทหารในส่วนกลางแล้วก็รอบๆมอสโก ส่วนคลังน้ำมันที่ลีเปเตสก์ก็ส่งเชื้อเพลิงให้หลายแคว้น การโจมตี2จุดนี้พร้อมๆกัน มันคือการพยายามทำให้เลือดลมของกองทัพรัสเซียไหลเวียนติดขัดนะครับทำให้การส่งเสบียงไปแนวหน้ายากขึ้น ช้าลง แล้วก็มีต้นทุนสูงขึ้นด้วย
แต่รัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะคะ การทำลายคลังอาวุธแค่จุด2จุด มันจะส่งผลกระทบในภาพใหญ่ได้จริงๆหรอคะ หรือว่านี่เป็นแค่การก่อกวนเชิงสัญลักษณ์มากกว่า
จะมองแบบนั้นก็ได้ครับ แต่ต้องมองเป็นผลกระทบสะสม การโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก และก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วย มันเป็นการบีบให้รัสเซียต้องกระจายคลังเก็บยุทโธปกรณ์ให้เล็กลง และก็กระจัดกระจายมากขึ้น ซึ่งมันทำให้การบริหารจัดการโลจิสติกซับซ้อน และก็ไม่มีประสิทธิภาพเท่าเดิม และยังมีผลชั้นที่ 2 คือผลทางจิตวิทยาครับ มันเป็นการส่งสารไปถึงคนรัสเซียว่า สงครามไม่ได้อยู่ไกลตัวอีกต่อไปแล้ว และยังแสดงให้โลกเห็นว่ายูเครนยังมีศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายที่ซับซ้อน และอยู่ห่างไกลได้ ซึ่งสำคัญมากในการรักษาขวัญกำลังใจของตัวเอง และก็แรงสนับสนุนจากนานาชาติครับ
พอเห็นภาพเลยค่ะ ว่าการรบมันไม่ได้มีแค่การยิงกันในแนวหน้า แแต่การส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์แบบนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงความพยายามทางทูตด้วยใช่ไหมคะ ที่เราเห็นข่าวประธานาธิบดีเซเลนสกี้ไปที่ปารีสเพื่อพบกับกลุ่มที่เรียกว่า Coalition of the Willing
ถูกต้องครับสองเรื่องนี้เชื่อมกันโดยตรงเลย การสร้างความสำเร็จในสนามรบ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันคือการสร้างอำนาจต่อรองบนโต๊ะเจรจา การไปปารีสครั้งนี้ก็เพื่อหารือเรื่องที่ใหญ่มาก นั่นก็คือหลักประกันความมั่นคง หรือ security guarantees สำหรับยูเครนในวันที่สงครามจบลง ว่าจะทำยังไงไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย
ในรายงานก็ลงรายละเอียดข้อเสนอพวกนี้ไว้ชัดเจนเลยนะคะ มีทั้งกลไกตรวจสอบการหยุดยิงที่นำโดยสหรัฐ การช่วยเหลือทางทหารระยะยาว ไปจนถึงการจัดตั้งกองกำลังข้ามชาติเพื่อช่วยป้องปราม แต่มีข้อหนึ่งที่คิดว่าแรงมากเลยค่ะ คือข้อผูกมัดที่จะเข้าช่วยเหลือยูเครนทันที หากถูกรุกรานอีกครั้ง ซึ่งรวมถึงการใช้กำลังทหารด้วย ฟังดูคล้ายๆกับมาตรา 5 ของนาโต้เลยนะคะ
คล้ายครับ แต่ไม่เหมือนซะทีเดียว มันเป็นความพยายามที่จะสร้างสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ยูเครนยังไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้เต็มตัว ซึ่งแน่นอนว่าฝั่งรัสเซียต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด และท่าทีของพวกเขาก็ชัดเจนมาตลอดครับ
ชัดเจนว่าอย่างไรคะ
รายงานย้ำจุดยืนของเครมลินที่บอกว่า ข้อเสนอใด ๆ ก็ตามที่จะนำไปสู่การมีอยู่ของกองกำลังต่างชาติในยูเครน ถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง หรือ unacceptable สำหรับพวกเขา นี่คือเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายมองภาพสันติภาพในอนาคตต่างกันคนละขั้วเลย คือฝั่งตะวันตกกับยูเครนมองว่าสันติภาพที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีหลักประกันทางทหารที่แข็งแกร่งพอที่จะทำให้รัสเซียไม่กล้าบุกอีก แต่ฝั่งรัสเซียมองว่าการมีกองกำลังตะวันตกมาประชิดชายแดนเนี่ยถือภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของตัวเอง
ฟังดูเหมือนเป็นทางตันเลยนะคะ เหมือนคุยกันคนละภาษา แล้วแบบนี้จะหาจุดร่วมกันได้อย่างไรคะ
นั่นคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลยครับ ช่องว่างของการรับรู้นี้มันใหญ่มาก และทำให้การเจรจาที่แท้จริงยังอยู่ห่างไกล ความขัดแย้งจึงน่าจะดำเนินต่อไปในรูปแบบของสงครามบั่นทอนกำลังกันอีกพักใหญ่ ควบคู่ไปกับการทูตในเงามืดที่เราอาจไม่เห็นเป็นข่าวครับ
แต่ในรายงานนี้มีอยู่จุดหนึ่งที่อ่านแล้วต้องหยุดคิดเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในยูเครนแล้ว แต่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นในใจกลางยุโรปค่ะ ที่เยอรมนีค่ะ รายงานอ้างถึงเอกสารของกองทัพเยอรมนีที่ระบุว่า รัสเซียกำลังใช้การโจมตีแบบซ่อนเร้น หรือ covert attacks เล่นงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเยอรมนีอยู่แล้วในตอนนี้
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเป็นการขยายกรอบของความขัดแย้งออกไปอย่างชัดเจน และเป็นการยืนยันสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนกังวลมาตลอด
เอกสารของเยอรมนีมองว่านี่ไม่ใช่แค่การก่อกวน แต่เป็นการเตรียมการสำหรับสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับนาโตในอนาคต โดยรูปแบบที่ใช้ก็มีทั้งการโจมตีทางไซเบอร์ การปล่อยข่าวปลอม แล้วก็การพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานกับการป้องกันประเทศของเยอรมนีโดยตรง ที่น่าตกใจคือกรอบเวลาที่เขาประเมินไว้นะคะ คือรัสเซียจะมีความพร้อมเต็มที่ในการคุกคามนาโตอย่างมีนัยยะสำคัญภายในปี 2029 ซึ่งเร็วกว่าที่หลายคนเคยคิดไว้มาก
ซึ่งการประเมินนี้สอดคล้องกับการวิเคราะห์ของ ISW เองอย่างน่าสนใจครับ ISW มองว่ารัสเซียอาจฟื้นฟูศักยภาพทางทหารได้เร็วกว่าที่คาด หากสงครามในยูเครนยุติลงในเงื่อนไขที่เอื้อให้พวกเขามีเวลาหายใจหายคอ สิ่งที่เยอรมนีกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ อาจเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่รัสเซียเรียกว่า Phase Zero Campaign
Phase Zero ฟังดูน่ากลัวนะคะ มันเหมือนสงครามที่เริ่มต้นขึ้นแล้วแบบเงียบๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แนวคิดของ Phase Zero คือระยะของการสร้างเงื่อนไข หรือ Shaping the Battlefield ก่อนที่จะมีการปะทะกันทางทหารจริง ๆ มันคือการทำสงครามในมิติข้อมูลข่าวสารและจิตวิทยา เพื่อบั่นทอนความสามัคคีของฝ่ายตรงข้าม สร้างความสับสนในสังคม ทดสอบระบบป้องกันทางไซเบอร์ แล้วก็ทำให้โครงสร้างพื้นฐานสำคัญอ่อนแอลง การโจมตีที่เยอรมนีกำลังเจออยู่ จึงไม่ใช่แค่การแฮ็กข้อมูล แต่เป็นการปูทางสำหรับความขัดแย้งในอนาคต เป็นการเก็บข้อมูลและสร้างความได้เปรียบเอาไว้ล่วงหน้าครับ
เท่ากับว่าสนามรบมันขยายใหญ่กว่าแค่ในยูเครนไปแล้ว แต่เป็นสงครามเย็นยุคใหม่ที่เกิดขึ้นในโลกดิจิทัลและพื้นที่ข่าวสารด้วย น่ากังวลมากเลยค่ะ ทีนี้กลับมาที่สถานการณ์ร้อนๆในยูเครนกันบ้าง เมื่อกี้เราคุยกันว่าการโจมตีโลจิสติกของยูเครนน่าจะส่งผลต่อยุทธวิธีของรัสเซียในแนวหน้า ในรายงานฉบับนี้มีข้อมูลที่บ่งชี้เรื่องนั้นบ้างไหมคะ
มีครับ และชัดเจนมากด้วย ก่อนอื่นต้องบอกว่า ภาพรวมในแนวรบตอนนี้คือรัสเซียยังคงเป็นฝ่ายกดดันอย่างต่อเนื่องนะครับ รายงานระบุว่ากองกำลังรัสเซียมีความคืบหน้าเล็กน้อย หรือ marginally advanced ในแนวรบซีวอสก์และฮูไลโปเล ซึ่งข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากคำกล่าวอ้างลอยๆนะครับ แต่ได้รับการยืนยันจากภาพถ่ายทางภูมิศาสตร์ หรือ geolocated footage ซึ่งก็หมายถึงภาพถ่ายหรือวิดีโอที่เราสามารถระบุพิกัดบนแผนที่ได้จริง ๆ ว่ามันเกิดขึ้นที่นั่นจริง ๆ เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธได้ยากมาก
ถึงจะบอกว่าคืบหน้าเล็กน้อย แต่มันก็ยังหมายความว่ารัสเซียยังคงรุกไปข้างหน้าได้อยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันสะท้อนภาพของสงครามที่บั่นทอนกันไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะที่แนวรบฮูเลโปเล่ เป้าหมายของรัสเซียค่อนข้างชัดเจน คือพยายามดันแนวรบเข้าไปใกล้เมืองใหญ่อย่างซาโปริเชีย ให้มากพอที่จะใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มเมืองได้ ซึ่งจะเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาล แต่จุดที่น่าสนใจจริง ๆ อยู่ที่การปรับตัวทางยุทธวิธีที่แนวรบคอสเตียนตือนิฟกาครับ
ปรับตัวอย่างไรคะ
รายงานระบุถึงการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลย อย่างแรกคือรัสเซียเลือกใช้การบุกทะลวงด้วยขบวนยานเกราะขนาดใหญ่แบบที่เราเห็นในช่วงแรกของสงคราม แล้วหันมาใช้กลุ่มทหารราบขนาดเล็ก แทรกซึมไปตามแนวแทน 2 คือมีการใช้โดรนทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ ในการขนส่งเสบียง ซึ่งนี่เป็นเรื่องใหม่มาก ปกติเราจะเห็นโดรนใช้โจมตี แต่นี่คือการใช้เพื่อแก้ปัญหาโลจิสติกที่ถูกยูเครนเล่นงานอย่างหนัก และ 3 คือการใช้ยานพาหนะที่คาดไม่ถึง อย่างมอเตอร์ไซค์หรือรถบักกี้ เพื่อเคลื่อนที่ได้เร็ว และเป็นเป้าหมายที่เล็กลง
เดี๋ยวสิคะ ใช้มอเตอร์ไซค์บุกเนี่ยนะ แล้วยังมีเรื่องผ้าคลุมป้องกันการตรวจจับความร้อน หรือ anti-thermal imaging cloaks อีก นี่มันเหมือนหลุดมาจากในหนังไซไฟเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีการใช้กันจริง ๆ ในสนามรบแล้ว
มันคือความเป็นจริงของสงครามยุคใหม่ครับ ทั้งสองฝ่ายกำลังเล่นเกม แมวจับหนูกันอยู่ตลอดเวลา รัสเซียเรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่า การส่งรถถังหรือรถหุ้มเกราะเข้าไปเป็นขบวนใหญ่ ๆ ก็เหมือนการส่งเป้าเคลื่อนที่ไปให้โดรน FPV ของยูเครนซ้อมยิง การเปลี่ยนมาใช้หน่วยขนาดเล็กที่เคลื่อนที่เร็ว และตรวจจับได้ยากขึ้นอย่างมอเตอร์ไซค์หรือการใช้ผ้าคลุมล่องหนจากกล้องจับความร้อนในตอนกลางคืน ก็คือวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอดและเพื่อบรรลุภารกิจในสนามรบ ที่เต็มไปด้วยเซ็นเซอร์และโดรน มันแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็เรียนรู้และปรับตัวกันอย่างรวดเร็วมากครับ
นี่คือสงครามที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและการปรับตัวจริง ๆ ค่ะ เอาล่ะค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดจากการเจาะลึกรายงานของ ISW ในวันนี้ ขอสรุปภาพที่เราคุยกันอีกครั้งนะคะ อย่างแรกคือยูเครนยังคงใช้ยุทธศาสตร์โจมตีระยะไกล เพื่อตัดเส้นเลือดใหญ่ทางโลจิสติกของรัสเซียอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนจะบีบให้รัสเซียต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในแนวหน้าจริง ๆ 2 คือความพยายามทางการทูตเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงให้ยูเครนยังคงเดินหน้า แต่ก็เจอกำแพงใหญ่จากมุมมองของรัสเซียที่แตกต่างกันสุดขั้ว
และประเด็นที่ 3 ที่อาจจะสำคัญที่สุดในระยะยาวก็คือ ความขัดแย้งนี้ได้ขยายขอบเขตออกไปนอกยูเครนแล้ว จากการประเมินของเยอรมนีที่ชี้ว่ารัสเซียกำลังทำสงคราม Phase Zero กับนาโตอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าที่ดังและชัดเจนมากครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นภาพรวมที่ซับซ้อนและน่าติดตามอย่างยิ่ง
ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่ต่อยอดมาจากเรื่องเอกสารของเยอรมนีกับแนวคิด Phase Zero นี่แหละครับ รายงานฉบับนี้พูดถึงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานในเยอรมนีที่เกิดขึ้นวันนี้เพื่อเตรียมการสำหรับสงครามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาว่า ถ้าสงครามเต็มรูปแบบที่เราคุ้นเคยกัน มันมีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจน เช่น การเคลื่อนทัพข้ามพรมแดน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าสงครามในระยะศูนย์ที่ต่อสู้กันในโลกดิจิทัล ในพื้นที่ข่าวสารและในเงามืดรอบตัวเรานั้น มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหรือยัง